สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่ปุ๊กจะพามาเล่าเรื่องผีนะคะ ซึ่งเรื่องผีเรื่องนี้พี่ปุ๊กไม่ได้สร้างเองนะคะ เป็นสร้างจาก map ที่ชื่อว่า Horror Story Series 1จาก Dead Blood 5 นะคะ ก็น่าจะเป็นของคนต่างประเทศนะคะ เขาเป็นคนทำเอาละค่ะ เรื่องราวต่อไปนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เรามาดูกัน ขณะนี้เป็นเวลาหลังเลิกเรียนแล้ว แต่ทุกคนยังไม่อยากกลับบ้าน ก็เลยนั่งเล่นกันในห้องเรียน เฮ้ย นายอะฉันกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ มีอะไรเหรอ นายอายุเท่าไหร่เอง ทำไมอ่านหนังสือพิมพ์ด้วยวะ ยังกับคนแก่เลย สองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน และด้านหลังของผู้ชายคนนี้ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นกีตาร์อยู่ ส่วนตรงนู้นก็มีสาวๆจับกลุ่มนั่งคุยกัน นายอ่านหนังสือพิมพ์ทำไมวะ ก็เพราะในหนังสือพิมพ์เนี่ยมันมีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องเลย มีทั้งความรู้ทั้งข่าว นายไม่อ่านบ้างเหรอ อ๋อเหรอ เออ ฉันก็ชอบอ่านหนังสือพิมพ์มากเลยนาย จะบ้าเหรอ หน้าอย่างฉันเนี่ยนะอ่านหนังสือ เอาเวลาไปเล่นเกม Roblox ดีกว่า มันก็เรื่องของนายนะ งั้นฉันจะอ่านต่อละ เฮ้ย ดูข่าวนี้สิ มีคนตาย 29 ศพที่นิวยอร์ก รถไฟตกราง คนตายตั้ง 29 คนแน่29 คนเหรอ เออ ก็งั้นแหละ เราอยู่ประเทศไทย นิวยอร์กมันอยู่ตั้งอเมริกา นายจะไปแคร์ทำไมล่ะ โห ดูข่าวนี้สิ กระสือกินควายตาย ก่อนที่กระสือจะกินควาย กระสือไปกินขี้ด้วย ถ้าอยากดูย้อนกลับไปในช่อง Spicy Kids เฮ้ย ในหนังสือพิมพ์มีข่าวกระสือด้วยเหรอ เฮ้ย แต่บางครั้งหนังสือพิมพ์อ่ะก็มีแต่ข่าวไม่ดี อ่านแล้วก็รู้สึกเพลีย เออ ฉันก็ว่างั้นแหละ แล้วนายจะอ่านทำไมเนี่ย นี่ ตรงนู้นน่ะ คุยอะไรกัน อ๋อ พวกเราคุยเรื่องผีกันอยู่อ่ะ มาฟังด้วยกันไหมล่ะ <laughs> เรื่องผีเหรอ ไม่อ่ะ ฉันไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี ก็แล้วแต่นะ งั้นพวกเราจะคุยกันต่อละ นี่มันปีพ.ศ.เท่าไหร่ละ ยังมีคนเชื่อเรื่องผีอีกเหรอเนี่ย แต่ว่าฉันก็เชื่อนะ นี่นาย นาย หันหน้ามาสิ ใครเรียกเราเนี่ย ฉันเนี่ยแหละ หันหน้ามาสิ นายรู้ไหมว่าผีมีจริง ฉันก็เคยเห็นผีมาก่อน มันมีบางอย่าง มันทำให้ของขยับได้ด้วย ฉันว่าเธอตาฝาดแล้วแหละ มีหลักฐานไหมล่ะ เธอเคยเข้าไปดูของใกล้ๆหรือเปล่าล่ะ ว่าทำไมมันถึงขยับ บางทีอาจจะมีมดมันดันๆอยู่ก็เป็นได้นะ ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนมีหลักฐานว่าผีมีจริงเลย เป็นเรื่องแต่งทั้งนั้น พี่ที่บ้านฉันก็เคยเห็นผีนะ เขาบอกว่าเก้าอี้มันเลื่อนเองได้ด้วย งั้นก็เอาหลักฐานมาสิ ฉันไม่เชื่อหรอก นี่นายไม่เคยดูเรื่องผีมาก่อนเหรอ ผีกระสือกระหัง ผีเปรตเนี่ย คุณยายแกนนี่อ่ะ ไม่เคยดูมาก่อนหรือไง เรื่องพวกเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ผู้คนแต่งขึ้นมา นี่เธอเชื่อด้วยเหรอ ว่างๆก็เอาเวลาไปอ่านหนังสือพิมพ์บ้างนะ อ้าวไอ้นี่มาว่าฉันอย่างนี้ทำไมเนี่ย เฮ้อไม่อยากคุยกับคนอย่างเธอหรอก เออ ฉันก็ไม่อยากคุยกับเธอเหมือนกัน แต่ฉันเตือนไว้ก่อนนะ เรื่องพวกนี้มันมีจริง ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ เออ ยังไงก็ตาม ฉันไม่เชื่อเรื่องพวกเหนือธรรมชาติอยู่แล้ว วิทยาศาสตร์ต่างหากที่มีหลักฐาน เราควรเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่าเรื่องพวกผีพวกนี้ ไม่อยากคุยกับนายและเล่นกีตาร์ต่อดีกว่า เอาเป็นว่าถ้าเธอมีหลักฐานว่าผีมีจริง ก็บอกให้ฉันรู้ละกัน เออ นาย ว่าไง ครูบอกให้เอาดินสอสีมาทำการบ้านด้วยอะนายได้เอาออกมาจากห้องศิลปะหรือเปล่า ดินสอสีเหรอ ตายแล้ว ฉันลืมเอาดินสอสีมาเลย อยู่ที่ห้องศิลปะนี่หว่าอ่ะ นายลืมเองนะ งั้นนายก็กลับไปเอาละกัน ห้องศิลปะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ โอเค โอเค เดี๋ยวฉันไปเอาดินสอสีมาก่อน รอแป๊บหนึ่งนะ รีบไปรีบกลับล่ะ ดินสอสี ดินสอสี ลงบันไดนี้ แล้วก็เดินต่ออีกนิดนึง ก็ถึงห้องศิลปะแล้ว เฮ้อ โรงเรียนหลังเลิกเรียนเนี่ย ไม่มีใครเดินเลยเนาะ รู้สึกโล่งๆยังไงก็ไม่รู้ ในที่สุดก็ถึงห้องศิลปะแล้ว เอ๊ะ ทำไมตรงนู้นไฟมันติดๆดับๆวะสงสัยต้องแจ้งภารโรงให้มาเปลี่ยนไฟแล้ว เฮ้ย รีบไปรีบกลับดีกว่า พอเด็กชายคนนี้เข้ามาในห้องศิลปะ เขาก็เปิดไฟ เอ้า ทำไมไฟใช้ไม่ได้เนี่ย เฮ้ย แปลกจัง ทำไมใช้ไฟไม่ได้เนี่ย โอเค ไม่มีไฟก็ไม่เป็นไร ดินสอสีอยู่ในนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวฉันหาก่อน เจอแล้ว นี่เองดินสอสี เฮ้ย หาตั้งนาน ที่แท้ก็อยู่นี่นี่เอง กลับไปห้องเรียนดีกว่า นี่ถ้าเกิดเจอภารโรงนะ ฉันจะบอกภารโรงว่าไฟไม่ค่อยติดให้เปลี่ยนไฟด้วย บรรยากาศมันก็เลยดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังจะเดินกลับไปที่ห้องเรียน เฮ้ย หลุดมือ โห สีกระจายเลย เฮ้ย ต้องมาหยิบทีละแท่งทีละแท่ง เสียเวลาชะมัดเลย และในขณะที่เด็กผู้ชายคนนี้กำลังเก็บสีอยู่ที่พื้นนั้น ก็มีอะไรบางอย่าง อยู่ที่ข้างหลังเด็กผู้ชายคนนี้ ทำไม ขนแขน Stand Up เนี่ย ทำไมขนมันลุกยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรเนี่ย สิ่งที่เด็กผู้ชายเห็น ก็คือผู้หญิงคนหนึ่ง แขนยาว ขายาว หัวสีดำฟู เดินตรงเข้ามาหาเด็กผู้ชาย แล้วก็ค่อยๆวิ่งเข้ามา อ๋อ ช่วยด้วย นี่มันตัวอะไรเนี่ย รอฉันด้วย รอฉันด้วย รอก่อน ช่วยด้วย ตัวอะไรเนี่ย รอฉันด้วย รอก่อน ช่วยด้วย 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 เพื่อน เพื่อนเพื่อน ได้ยินฉันไหม ช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย มันจะตามขึ้นมาไหม เฮ้ย เมื่อกี้มันฉัน โอ๊ย พูดไม่รู้เรื่องแล้ว เมื่อกี้มันผีใช่ไหมเนี่ย มันอยู่แค่ชั้นล่างใช่ไหม เฮ้ย มันจะไม่ขึ้นมาชั้นบนใช่ไหม โอ๊ย ขาฉัน โอ๊ย เจ็บ เจ็บ ขาแพง โอ๊ย ขาฉัน เฮ้ย ทำไม จู่ๆไฟข้างบน มันก็ติดติดดับดับๆล่ะ ไม่นะ ไม่นะ มันขึ้นมาแล้ว ช่วยด้วย โอ้ยเจ็บ เพื่อน ช่วยด้วย เพื่อน เปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อยเพื่อน ช่วยด้วย ทุกคนหนีแล้ว ทุกคนเฮ้มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ทุกคนหนีแล้ว นี่นายโอเคเป้าเนี่ย มีผีอยู่ข้างหน้าห้อง ฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย หน้าเขาไม่ค่อยดีเลยนะ นี่เธอฉี่รดกางเกงใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันออกไปดูให้ว่ามันมีอะไรข้างนอกอะอย่าออก อย่าออก อย่าเปิดประตูนะ อย่าเปิดประตูเด็ดขาด โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆโปรดอย่าเปิดประตูนั่น ข้างนอก ข้างนอกมีผี แล้วจู่ๆ ในห้องเรียน ไฟก็เริ่มติดๆดับๆ เฮ้ยทำไมอยู่ๆไฟดับเนี่ย มันกำลังจะมา มันกำลังจะมาแล้ว ผีมีจริง ฉันเชื่อแล้วว่าผีมีจริง และเรื่องราวของภาคหนึ่งนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ที่พี่ปุ๊กบอกว่าภาคหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่านี่คือจบแล้วภาคหนึ่งแสดงว่ายังมีภาค2อยู่ ซึ่งภาค2เนี่ยทำไมเขาปิดประตูตายอย่างนี้เนี่ยแล้วพี่ปุ๊กจะไปดูยังไงล่ะเนี่ย พอพี่ปุ๊กออกมาใช่ไหม ปรากฏว่า Woman in my school ก็คือผู้หญิงที่โรงเรียนนะคะ มันมี part หนึ่งแต่ part 2เนี่ย มันหาไม่เจออะ <laughs> เลยไม่รู้ว่า part 2อยู่ที่ไหนนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดพี่ปุ๊กเจอ part 2พี่ปุ๊กก็จะมาเล่าต่อให้น้องๆฟังนะคะ เรื่องราวของผู้หญิงในโรงเรียน มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ มันก็จบอย่างนี้แหละ ยังมีหลายห้องนะคะ แต่บางเรื่องคือมันยาวมาก ยาวเกินไป พี่ปุ๊กก็เลยคิดว่ายังไม่ได้เล่านะคะ เอาเป็นว่าพี่ปุ๊กจะย่อๆมาให้ละกันนะคะ ใน part หน้าจะหาเรื่องสนุกๆมาให้น้องๆฟังนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe พี่ปุ๊กด้วย เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย